พยายามไปคน
เอาแล้วนะ
หน้าบีเข้านะ
เข้าเข้าเข้าบีตัวหนึ่ง
ลงปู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  สองตัวเลยสองตัวเลย
แจมซ่าแจมซ่า สวย
ท้ายท้าย
ใจเย็นใจเย็นอยู่ในบีตัวนี้เจ็บนะตัวนี้เจ็บนะตัวนี้เจ็บนะ
เก็ตสองไม่ตายเลย
สวยสวย ยิงมันไม่ตายมันถึก
แกตาย
เออ ยัดลูปูไม่ตายอ่ะจ้ะ ผมนี่วิ่งหนีเลยครับชักมีดยาวๆเลย หน้าบีหน้าบีระวังด้วยหน้าบีระวังเกมไว้ด้วย
มันวิ่ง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 
บนเข้าแล้ว ตาย
บนปาระเบิดล่าสุด
บนนี้ปาระเบิดอีก ตาย
ตัวท้ายสองตัวท้าย
ขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะครับผม
บนเจ็บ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 หน้าต่าง
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว บนหนึ่งบนหนึ่งตัวผีนะ
ไปบน
สูสีครับสูสีขอบคุณครับสำหรับการติดตามผมสำหรับคนที่เข้ามาดูเนาะ โอเคสูสีสูสี ไม่ต่างจากห้องธรรมดาเลยตอนนี้ตัดไป
ยาวยาวเดินยาวเดิน
ตายครับยาแตก
กำลังไปครับยาว
ล่าง
นั่นไปนั่นไป
กลางกลางหมดตายกลางตาย
กิดกิดกิดช่วยกลาง
บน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  ตัวสี่
เข้าบ้านแล้วมั้งระเบิดทรยศอีกแล้วกู
บ้านดักซ้ายซ้ายล่าง
ซ้ายล่างซ้ายล่าง
ซ้ายล่างตายตายตาย
ซ้าย
เปิดมา
บนหน้าต่าง
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
แก๊กเลยแก๊กเลย
อยู่แล้ว
ไม่ได้ แก๊กเลยไม่ได้
เร็วเร็ว
ตาย
ตายไหม
หน้าต่างหน้าต่าง
โอ้ยเหี้ย เลื่อนไม่มีแล้วมันเลื่อนมีละ
หน้าต่างนะระวังเลย
รออยู่รออยู่
โอ้ย ตายยากจังวะ
แข็งแกร่งก่อ200
ไปไหนไปแล้วจะเดินล็อกหมดเลย
ยืนมองหน้าอยู่แหละ
ไม่โดนหน้าต่าง
หากูไม่เจอเสาบังเนี่ย ใช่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  ตรงนี้เสามันบังพอดีไงไอ้ได้อีก5ใบการ์ดยูกิ ต่อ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 
เจาะกลางเหรอ
เดี๋ยว เจาะกลางทำกลางยึดกลางเดียวแหละถ้ากลางเข้าได้จริงค่อยไปยาว แต่ระเบิดไปแล้ว
เดินช้าแป๊บนึงนะ ยาวเป็นไง
ปล่อยบทนะเนี่ย
ห้องบี
เอตัวเอตัว
ยาวยาวเก็บยาวเก็บยาว
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหน้าเอหน้าบี
ยาวยาวยาว ที่วางเอตัวนะสองสอง
โดดซอกแก๊งอะโดดโดดเมื่อกี้โดดอะ
ไม่เสียงผมเสียงผมเสียงผมหลุด
ใครเดิน
ที่มันนั่ง
ไม่เสียงกูเองเสียงกูเอง
ที่มันนั่งอยู่ตรงโดดไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอ้โห ได้ดีได้ดี น่ะเข้าแล้ว โชว์พลังเรียบร้อยหน่อย WC อ่ะ ยัดต่อยัดต่อ เฮ้ยระเบิดเฮ้ย เอาว่ะพลังเรียบร้อย
สูสีครับสูสี